อืม ฟินได้เป็นเองไหมวะแม่ อืม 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 สวัสดีค่ะ แม่ตาพารวยแม่ตาพากินค่ะ วันนี้เจอกับแม่ตาอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากินแกงส้มค่ะทุกคนอยากแกงส้มอย่างแรงตาเป็นคนหนึ่งเลยที่ชอบกินแกงส้มแต่เดียวนะคะ ก่อนที่เราจะกินนะวันนี้เราจะต้องมีตัวช่วยก่อนค่ะขอใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ ทุกคนคะก่อนกินอาหารทุกครั้งก่อนที่ตาจะกินอะไรทุกครั้งตาจะต้องมีตัวช่วยดีๆวันนี้มาบอกกันนะนี่จ้าเทลงไปเลยโอ้ยเราต้องกินน้ำชมพูก่อนนะคะทุกคนค่ะนี่คนค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองเห็นไหมทุกคนตาตาชงในน้ำเย็นเลยนะนี่จ้ะวันนี้นะคะทุกคนพอแกงส้มค่ะแกงส้มป่าป้องซึ่งก็ใส่หลอกอใส่หัวมันทุกคนค่ะซึ่งก็มีต่อดองวันนี้มาค่ะทุกคนแม่ตาพร้อมเสิร์ฟแล้วแต่ก่อนกินอาหารนะคะตาจะต้องกินตัวช่วยก่อนสิบห้านาทีซึ่งก็กินอาหารตามทุกคนดูมันจะเป็นเนื้อสมุยสมิธหรอสมูทตี้เลยค่ะทุกคนค่ะนี่นี่นะคะเป็นน้ำสีชมพูแบบนี้เลยแล้วซึ่งก็กินไปเลยค่ะอืม มาค่ะทุกคนนี่แกงส้มทุกคนมาดูเร็วเข้ามาดูใกล้ๆค่ะนี่ค่ะทุกคนค่ะแกงส้มป่าปองนะคะน้ำข้นๆเลยทุกคนค่ะข้อสดน้ำให้แล้วนะนี่ ใช่ใครเป็นคนชอบกินแกงส้มเหมือนกับแม่ตามั่งอ่ะนี่ ได้แรง ทุกคนเนอะ อืม แกงส้มป่าปอง อืม ใส่หลอกก็ใส่หัวมัน อ่ะ ขยับมาใกล้ๆเลยค่ะอืมตอนนี้ทุกคน ร้อยไม่เกิน อืม นี่ ลงคอไปเลยตะ อืมใครชอบสดน้ำแกงส้มเหมือนกันมั้ง เปรี้ยวได้แดงอก อืม ไม่เว้ยแม่ชูนใจสดชื่น กินในฟันเรื่องไปเลยทุกคนนะ อืม ที่สำคัญทุกคนนี่ต่อดอง ตักให้เต็มเต็มถ้วยเต็มเต็มจานนี่มา มาเลย วิธีกินต่อดองกินพื้ นี่ อืม คำนี้ค่ะ อืม ร่อยกับอะไร ร่อยกับต่อดอง <laughs> แกงส้มก็ร่อย อืม อืม ต่อต่อเม็ดนี่มันอีกข้าวปากเราอะมันอยู่ในช้อนเลยทุกคน อืม ทุกคนเนอะเต็มเต็มจาน <laughs> แลที่น่ากินเตีย เอ้ยแกงส้มฝีมือพอ นี่ค่ะเต็มคำเลย อืม ต่อดองยัวยัวข้าวอย่างแรงทุกคนแกงส้มปลาป้องกินกับต่อดอง ได้อย่างออก อืม อืมยัวปลาป้อง อืม ได้แรงคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามแม่ตาด้วยนะคะเราจะมากินอาหารร่อยๆให้ดูตลอดอันนี้ก็บอกเลยว่าอาหารพื้นบ้านนะทุกคนเนาะแกงส้ม สดน้ำเยอะๆกินกับต่อดองกินกับข้าวได้แรงทุกคนเนาะ อืม ฟินได้เป็นยังไงวะแม่ อืม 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 หรอย เพลินถูกกันเนาะเนี่ย อีหมดตัวเลย อืม อืม แล้วก็ หรอยเมนูนี้บอกเลยว่าหรอยเด็ดหรอยห่อไปเลยทุกคนนะ <laughs> ได้แรงไหมเว้ยแม่ แกงส้มปลาป๋องกินนอต่อดองทุกคนนะหรอยไปนี้เลย คลิปนี้แม่ตาก็ขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวมิ่นทางบ้านแน่นอน <laughs> บ๊ายบายค่ะ